กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนกันยายนพ.ศ. 2567 ค่ะเรามาเริ่มรับชมรายการดีๆรายการเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสักการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคีนะสุเขนะจะชะมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์บียิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยจินตนาการเลยนะคะเหมือนกับว่ามารับคำพยากรณ์จากที่บ้านของอาจารย์บียิปซีคลายใจเลยนะคะ อาจารย์บีขออนุญาตเนี่ยตัดไพ่ครึ่งหนึ่งและเลือกไพ่นะคะแทนตัวชาวลัคนาราศีธนูค่ะ จำนวนนะ12ใบนะคะ ไพ่ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมเขามีความแม่นยำชัดเจนเนี่ยมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะไพ่พรหมยานนะคะเป็นผลงานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกค่ะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะวันนี้นะคะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานเนี่ยจะบอกอะไรนะคะให้กับ ชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันค่ะ พลังงานศักดิ์สิทธิ์มากเลยเนี่ยผ่านมือสู่ไพ่เลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม โอ้โหใบแรกนี่ เป็นพรานบุญจับ นางมโนรานะคะ โอ้แต่ไพ่หลายใบที่ตามมาก็สีสวยนะท่านผู้ชมนะคะ โอ้โห ดวงดีนะเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนู ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ และมี ผู้ที่เป็นผู้ที่ ชอบวางโครงการมีเป้าหมายที่ ชัดเจน และตัวคุณเอง ดำเนินเรื่องราวต่างๆไปตามเป้าหมายที่คุณเนี่ยได้คิด นะคะที่ตามที่คุณเนี่ยได้วางแผนเอาไว้นะคะ และประสบความสำเร็จในทุกๆครั้งเลยที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยได้สรรสร้างและลงมือทำในเรื่องราวเลิศๆในเรื่องราวดีๆเหล่านั้นนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกเนี่ยได้ พรานบุญจับนางมโนราค่ะ เขาบอกว่าในเดือนกันยายนพ.ศ. 2567 เนี้ย ตัวชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟ ไม่ควรจะมีความลังเลความสงสัยนะคะนะให้ตัวคุณเองดำเนินการในเรื่องราวต่างๆตามขั้นตอนตามลำดับขั้นตอนตามเป้าหมายที่ตัวคุณได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะดำเนินการในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นด้วยความสุขุมพีรภาพนำองค์ความรู้นำความสามารถนำศักยภาพของตัวคุณออกมาใช้อย่างเต็มที่ดำเนินเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะและชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไพ่พรานบุญจับนางมโนราบอกว่าคุณเองเนี่ยอย่าลังเลอย่าสงสัยตัดสินใจให้มั่นคงแน่นอนเด็ดเดี่ยวนะตามลักษณะของตัวท่านเองเลยทีเดียวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟนะคะอย่าโมแต่ลังเลสงสัยจะก้าวก็ไม่ก้าวจะเดินก็ไม่เดินนะคะนะพุ่งไปข้างหน้านะคะท่านผู้ชมเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยทีเดียวและสำหรับ เมฆรากรามสูรนะคะพระองค์บอกว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นไปตามที่ชาวลัคนาราศีธนูได้ มีการศึกษาค้นคว้ามีการวางแผน มีการดูแลในเรื่องของระบบการเงินระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าในเดือนกันยายนพ.ศ. 2567 นี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะคะนะเป็นไปดั่งเป้าหมายตัวคุณเองสามารถบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะต่อมาค่ะโอ้โหได้องค์เทพพระจันทร์ค่ะช่วงนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยเวลาที่ คุณทำอะไรก็ตามหรือคุณอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ตามตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดเวลาเลยนะคะเดินทางไปเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยและช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำและชัดเจนเลยทีเดียวอย่าลืมนะคะพอดีเขาอยู่ใกล้กันพอดีเลยองค์เทพพระจันทร์นะคะกับ พรานบุญจับนางมโนราเขาย้ำมาอีกครั้งว่าตัวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยให้ใช้ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดึงศักยภาพดึงความสามารถดึงความรอบรู้ดึงข้อมูลต่างๆนะคะมีการสังเคราะห์วิเคราะห์อย่างดีเยี่ยมแล้วตัดสินใจพุ่งไปข้างหน้าเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีธนูนะมันยังมีไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของความลังเลใจความสงสัยอยู่ดังนั้นเนี่ยใจเย็นๆรีบกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะอยู่กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้มันปฏิบัติดีมันปฏิบัติชอบคิดดีทำดีพูดดีเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตกับตัวคุณนะคะและอย่าลังเลสงสัยหาข้อมูลนะสังเคราะห์วิเคราะห์ด้วยความใจเย็นนะคะชาวลัคนาราศีธนู เรากลับมาเรื่องที่ดีๆเลิศๆอีกนะคะของชาวลัคนาราศีธนูนะคะได้ไพ่องค์เทพธิดาพระจันทร์ใบนี้บอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความโชคดี มีนางฟ้า เทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณและคุณโชคดีมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร หากตัวคุณเองนะคะจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตร หรือธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะช่วงนี้เป็นเกณฑ์ดีจังหวะดีของคุณมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นะคะย้ำนะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพิลภาพค่ะใจเย็นอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าลังเลอย่าสงสัย ค่อยๆวิเคราะห์นะคะค่อยๆตัดสินใจนะคะโดยนำข้อมูลนำเรื่องราวต่างๆโดยรวมเนี่ยมาคอยสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วค่อยๆตัดสินใจนะคะชาวลัคนาราศีธนูต่อมาค่ะโอ้ไพ่ใบนี้สวยมากเลยค่ะองค์เทพพระศุกร์โครงการดีๆโครงการเลิศๆเนี่ยของชาวลัคนาราศีธนูมีอยู่ล้นเหลือเฟือเลยทีเดียวนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนู หาสมุดบันทึกมาหากระดาษ A4 มาเขียนโครงการต่างๆเรื่องราวต่างๆลงไปในกระดาษ A4 ลงไปในสมุดบันทึกนะคะเขียนไปเลยค่ะนะตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z เลยเรียงตามลำดับแล้วดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น ตามลำดับขั้นตอนนะด้วยการนำความรอบรู้นำศักยภาพนำความสามารถของคุณเนี่ยนำมาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะและตัวคุณเองสามารถนำตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับครูโค้ชครูบาอาจารย์นะ ที่เขาเนี่ย พร้อมให้การผลักดันให้การสนับสนุนให้ความรู้เรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวคุณเองสามารถนำข้อมูลความรู้ต่างๆเหล่านั้นมาพัฒนามาใช้ในโครงการต่างๆที่ตัวคุณเองปรารถนาที่ต้องการสรรสร้างและลงมือทำซึ่งในเดือนกันยายนพ.ศ. 2567 นี้นะคะตัวคุณเองเป็นผู้ที่โชคดีมีโค้ชครูครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้พร้อมให้ความรู้กับคุณดังนั้นตัวคุณเองเนี่ยรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะดังนั้นช่วงนี้ตัวคุณเองนำตัวคุณเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่โค้ชครูครูบาอาจารย์นะคะหรือไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะคะแม้วันนี้ดวงของชาวลัคนาราศีธนูนี่เน้นในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ องค์เทพธิดาแมงป่องค่ะองค์เทพธิดาแมงป่องเนี่ยบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูหากตัวคุณเองนะคะจิตใจว้าวุ่นวุ่นวายใจนะมีความไม่สบายอกไม่สบายใจให้คุณรีบกลับมารู้เนื้อรู้ตัวรีบกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวคุณเองลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะนะนำตัวเองไปอยู่ในห้องพระอยู่ในห้องส่วนตัวหรือไปวัดไปโบสถ์ไปตามศาสนาของท่านเลยนะคะทำจิตใจให้มันมีความนิ่งมีความสงบทางด้านจิตใจหรือบ้านท่านใดไม่มีห้องพระนะคะจัดเลยค่ะจัดมุมหนึ่งเลยนะคะหาชั้นหนังสือหาโต๊ะหาฉากมากั้นนะคะเป็นห้องพระเพื่อตัวคุณเองเนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ในห้องพระทำจิตใจให้มันมีความเบิกบานใจมีความสบายใจมีความเบาสบายใจนะคะค่อยๆคิดค่อยๆวิเคราะห์นะรีบกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ ทำให้ตัวคุณเองสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีธนูนะฮะสำหรับท่านใดที่ตอนนี้รู้สึกชีวิตฉันก็ดีนะไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยชีวิตฉันก็สบายๆดีนะก็สามารถนะคะนำวิธีต่างๆที่ในไพ่เนี่ยแนะนำไปใช้ได้ด้วยเช่นกัน สามารถส่งผลให้ สิ่งใดก็ตามที่คุณกำลังสรรสร้างและลงมือทำเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วรื่นไหลรื่นปรื๊ดเลยทีเดียวนะคะขออนุญาตนำคำว่ารื่นปรื๊ดของยานแม่ปรินแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีมาใช้ในช่องของรายการของอาจารย์เบหน่อยนะคะนะของยานแม่ปรินนะคะแก้ววัชรพลนะจ๊ะท่านผู้ชมขามาดูไพ่ใบนี้นะ เห็นไหมเริ่มต้นในชีวิตในเดือนกันยายนนี้ชาวลัคนาราศีธนูก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันคลุมเครือมันไม่ลื่นไหลไม่ลื่นปลื้ดเลยนะคะ และช่วงปลายเดือนนะคะหรือช่วงท้ายๆเนี่ยดวงเริ่มดีแล้วนะคะนี่คือองค์พระแม่โพธิ์ศพนะคะพระแม่โพธิ์ศพบอกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นผู้ที่มีความโชคดีมาก อีกอย่างหนึ่งคือมักจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะมักจะได้ความรักนะได้รับการเอ็นดูเอาอกเอาใจใส่จากบุคคลต่างๆในครอบครัวจากบุคคลต่างๆในวงสังคมจากบุคคลต่างๆที่อยู่ในเครือที่อยู่รอบๆตัวคุณนะรวมทั้งคนรักคนพิเศษสามีภรรยานะคะหรือท่านใดยังไม่ได้แต่งงาน อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เป็นคนคนนั้นละค่ะนะหรือหากคุณเองมีหุ้นส่วนในกรณีที่คุณมีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวคุณเองนะคะคู่ของคุณบัดดี้ของคุณเขาก็ให้การผลักดันให้การสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีธนูก็ยังโชคดีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคุณพ่อคุณแม่มีครูโค้ชครูบาอาจารย์คนที่รักคนสนิทมีหุ้นส่วนขอให้การเป็นเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่นะคะชาวลัคนาราศีธนูนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ตัวคุณเองก็ต้อง รีบกลับมารู้เนื้อรู้ตัวกลับมาอยู่กับจิตกับใจของตัวคุณเองเนี่ยมีสติสัมปชัญญะเนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะนะคะชาวลัคนาราศีธนูต่อมานะคะโอ้โหพญาสุครีพค่ะเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่แล้วเฮงบ้านหลังเนี้ยอยู่แล้วรวยยิ่งบ้านท่านใดนะคะมีธุรกิจกิจการงานอยู่ในเคหสถานของท่านเนี่ยยิ่งดีมากซึ่งปัจจุบันนี้หลายหลายบ้านเลยเกือบทุกบ้านเลยนะคะก็มีกิจการอยู่ในบ้านของคุณเอง ธุรกิจออนไลน์ค่ะโซเชียลมีเดียต่างๆนี่ค่ะนะอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยมากเลยบ้านหลังนี้หรือตัวคุณเองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่การงานอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ก็ตามนะคะ ตรงนั้นเนี่ยณจุดนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่มงคลเป็นพื้นที่ สามารถทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขมีทรัพย์สมบัติเงินทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความรู้มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูเห็นไหมคะชาวธาตุไฟ แล้วยิ่งตัวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีการจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณให้ดีนะคะขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยยิ่งเป็นการดีมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะและจัดบ้านให้ถูกหลักฮวงจุ้ยจัดบ้านให้เหมือนกับโรงแรม5ดาวไปเลยท่านผู้ชมนะคะเงินทองเนี่ยเขาก็สามารถหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของชาวลัคนาราศีธนูได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะนะคะและถ้าเกิดตัวคุณเองไม่ต้องการให้เงินเข้ามาเป็นแบบเบี้ยหัวแตกแล้วก็ให้รีบจัดฮวงจุ้ยให้ดีขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องในทันทีนะคะและถ้าเกิดคุณไม่อยากให้มีหนูแมลงสาบสัตว์เลื้อยคลานเชื้อโรคทัศนียภาพอันสวยงาม นะคือคุณไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่ดีไม่เลิศเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ รีบจัดรีบดำเนินการทำบ้านจัดฮวงจุ้ยของคุณให้มันสวยงามค่ะเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลนะคะให้เงินทองเนี่ยหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณนะคะชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟนะฮะโอ้โหดวง ยิ่งดูก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมต่อมาแค่องค์พระพรหมฤาษีโอ้โหเขาบอกว่า ธุรกิจการงานของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยทีเดียวค่ะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือท่านทำงานธุรกิจเกี่ยวกับชาวต่างชาติธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจข้ามชาติก็ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะเรื่องหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลดีเยอะดีเยี่ยมมากๆนะคะและยิ่งท่านใดเนี่ยรับราชการมีเกณฑ์การได้สองขั้นท่านใดตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานด้วยนะคะชาวลัคนาราศีธนู ดังนั้นเนี่ยตัวคุณเองก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเตรียมค้นคว้าหาความรู้คอยพัฒนาความรู้ให้กับตัวเองเนี่ยอยู่อย่างตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูแหมไพ่สวยหลายใบเลยทีเดียว ต่อมาค่ะองค์ทศกัณฐ์ออกรบนะคะใบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า หากชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยรีบกลับมาอยู่กับจิตกับใจรู้เนื้อรู้ตัวลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะทำสิ่งใดก็ตามมีการลงมือแบบอย่างต่อเนื่องไม่สะสมเอาอะไรไว้จนกลายเป็นดินพอกหางหมูแล้วก็เรื่องราวต่างๆนั้นก็สามารถจะ ดำเนินการไปได้ตามลำดับขั้นตอนนะคะท่านผู้ชมทำให้ตัวชาวลัคนาราศีธนูสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตเนี่ยไปได้อย่างโดยง่ายนะคะความวุ่นวายความยุ่งเหยิงก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเห็นไหมคะอันนี้องค์ทศกัณฐ์ออกรบนะคะท่านผู้ชมโอ้โห ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะนะเห็นไหมไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะคะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามารับชมไพ่ใบต่อมานะคะคือ พญาครุฑอุ้มนางกากีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้มีความโชคดีค่ะได้รับโอกาสดีๆได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรมีโอกาสได้รับการมีผู้คนคุณพ่อคุณแม่ครูโค้ชครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาคุณให้การอุปถัมภ์ค้ำชูคุณและที่สำคัญเลยตัวคุณเองมีเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะและเกณฑ์การเดินทางนั้นปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะโอ้โหดีมากๆชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูชาวธาตุไฟจบลงแล้วนะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น มีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ